อ่ะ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 เอาละพี่ซีตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะพี่นะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็กลับมาอยู่กันในเกม Phasmophobia โลกกลัวผี part ที่สามนะหลังจาก part ที่แล้วนี่โอ้โหสุดยอดมากเลยนะเราได้เบเกตมานะนะแล้วก็ part นี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเบเกตนี่ไปนั่ง live stream จนตัวเองเลเวลหกสิบสี่เลยมึงทำได้ยังไงว่าโซโล่เกมผีอะบ้าบอบ้าบอยิงเลยเบเกตมึงบ้าฝรั่งบ้า
บ้าบอ
โซโล่มาตลอดเวลา
ไอ้คนอยากจะเชื่อเลย คนอะไรนั่งเล่นเกมผีคนเดียวเรื่อยๆทุกวันวะคนเดียวด้วยนะไอ้ตายเออ
ดูโซ่สองตัวนี่ดิเลเวลหนึ่งเลย
มึงดูกูเลเวลหนึ่งดิโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นระดับง่ายกันใช่ไหมคือคือเรามี professional อยู่แล้วไงพี่เราไม่ต้องกลัวแล้วพี่วันนี้
โอเคได้เลยได้เลยได้เลย
จริง
พี่พี่กดดู equipment พี่กดดูอุปกรณ์ที่ผมเอามาดิผมตายวันนั้นผมแค้นมากเลย
กูไม่ต้องนำอีกละ
อุ้ยของโคตรเยอะเลยเออเครื่องนี้ถ้ามึงตายมันหายหมดเลยเหรอ
ใช่ถ้าถ้าผมตายหายหมดเลยเพราะผมเป็นคนเอามาหมดเลย
ใช่ถ้ามึงตายแสดงว่ามึง noob
เออ
มึงไม่หกสิบสี่ปลอมมาจริงนะ
เออทั้งหมดนี่ราคาประมาณสองพันห้ากว่าบาท
เฮ้ย
มีติดตัวสามสิบบาทเองตอนนี้
มึงรู้เปล่าว่าเกมนี้มันนับเป็นเหรียญโอ้ยสองพันห้าร้อยเหรียญมึงลองเอาไปคูณเป็นเงินบาทดูดิเออสุดยอดเลยเว้ย
เอ้ยสมองพี่พีเป็น question mark
โคตรเหี้ยเลย
ไอพี่สมองอะไรเอ่ย
ไอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยโหมาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแล้ว
โอ้ดูอุปกรณ์ข้างหลังทุกคนดิ
จีสกังฟูนี่ไม้กางเขนเลยไม้
โอ้ ไอ้เลือกท็อปเลย
นี่นี่
กางเขนก่อนเลย
อืมมันยังเกลียดก่อนเลย
ถ้าถ้า ถ้าจะเอาไฟฉายเอาไฟฉายข้างล่างเนี่ยมันเป็นไฟฉายที่รุนแรงมากทำให้สว่างมากเก็บของนี้ด้วยนี่เป็นกล้องติดหัวติดหัวทุกคนเลยเนี่ยตรงนี้
โอ้ จี
โอ้
จี
โห
แน่ โอ้
อันนี้อะไรอ่ะ
มี
เนี่ยจัง
มีขาตั้งกล้องด้วยคนรวยเลยว่ะ
เออ
ไอ้ไอ้บุมดูนี่ดิยาแก้ปวดเหรอเอามากันอะไรอ่ะ
อ่านี่มันมันเอาไว้เพิ่มค่าสติเวลาค่าสติลดเยอะๆ
อ๋อ
โอ้
ไม่งั้นเขียนวิธีการทำงานของมันโคตรแย่เลยมันต้องวางดักผีไว้ก่อนถ้าผีออกแล้วมันไม่มีผล
อ๋ออ๋ออย่างงี้แบบทิ้งลงอย่างเงี้ยนะ
ใช่พี่ต้องทิ้งเอาไว้ระยะมันมีแค่สามเมตรถ้า
โอ
โอ้
ถ้าผี
้
ถ้าผีไม่อยู่ในระยะสามเมตรของไม้กางเขนก็ไม่มีผลโอ้นี่มันฟาร์มนี่หว่า
โอ้ไฟเช็ค
โอ้โห
ไปไปเช็คเอาไว้จุดเทียนเนี่ยจุดจุดธูปเทียนเนี่ยเนี่ยไอ้แท่ง
อ๋อ
แท่งทาโก้เลยไอ้แท่งเคบับ
อ๋อแล้วแล้วไอเนี้ยไอข้างล่างที่สุดนี่คือกระป๋องอะไรวะ
กระป๋องเกลือ
อ๋อกระป๋องเกลือโอเคมาอ่าน objective นี่เป็นยังไงบ้าง
อ่าเอ่อภารกิจแรกก็หาชนิดผีเหมือนเดิมภารกิจที่สองก็คือเจอผีสักคนหนึ่งภารกิจที่สามถ่ายรูปผี
อือฮึ อืม อืม
และภารกิจที่สี่ก็ทำให้ไล่ไล่ผีโดยใช้ควันเรามีอยู่เรามีอยู่สองอันควัน
อ๋อไล่ผีโดยใช้ควัน
โอเค
ผีชื่อคริสโตเฟอร์โจนผีตัวนี้จะตอบก็ต่อเมื่อคนอยู่คนเดียวเท่านั้น
อืม
ไอพีพีทิ้งยาก่อนยาเดี๋ยวค่อยกลับมากินเอา
ทิ้งละทิ้งละเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปเอง
แต่เนี่ยเอาเอากล้องเอากล้องมาคนละอันก็ได้ถ้าอยากถ่ายรูปเดี๋ยวผมจะแบกกล้องแบกอะไรก่อนอยากเข้าไปดูกันก่อนเลยก็ได้มีเวลาห้านาทีในการ
โอเค
set up เพราะนั้นไปเลยความจริงต้องขนของมาหน้าประตูก่อนเพื่อความง่ายดายแต่เราไม่ต้องหรอก
อ๋อโอเคคือคือเราโหดอยู่แล้วใช่ไหมไม่ไม่ต้องใช้
ไม่ผมจะให้พวกพี่เข้าไปก่อนไปกันเลยแต่ผมขนของ
โอ้โห
โอ้โหบ้าน โอ้โหกูรู้สึกอุณหภูมิมัน ลดต่ำลงอย่างมหาศาล ไอ้สิบห้าองศาสิบแปดแล้วไอ้ขึ้นขึ้นลงลงงี้กูไม่ตายเหรอฮะ
ไป
ไอ้ถ่ายรูปทำไมล่ะพี่ ไอ้เบเกตรีบมาไอ้เบเกต
เฮ้ยกูจะวางไว้ตรงนี้เลยนะ
ไอ้กล้อง ของของมันขนช้าขนคนเดียวเว้นแต่ว่าพี่จะมาช่วยขน
วางละ
อ่าขนขนไม้กางเขนกับธูปเทียนไปเลย
โอเคไม่ก็เขียนธูปเทียนที่นะ
รู้สึกอุ่นใจจังเลยได้ยินคำนี้
ไม้กางเขนกับธูปเทียนขนไปไว้
มีธูปเทียนด้วยเหรอเออไม่ไม่มีเชิงพระด้วยวะฮะ ไม่มีโต๊ะพระเออเออเอามาให้หมดเลยไหมพระพุทธธรรมพระสงฆ์
พี่หยิบเครื่องทิ้งของแล้วหยิบเครื่องวัดอุณหภูมิกับไฟฉายแล้วก็ไปหาผีกันเลยเดี๋ยวผมขนของชุดสุดท้ายฮะพี่ไปหากันก่อนเลย
พี่พี่ไปหากันก่อนเลยมึงกล้าพูดคำนี้ได้ยังไงวะไอ้ไอ้ไอ้เลเวลหกสิบสี่มึงกล้าพูดคำนี้ได้ไงวะฮะไอ้เลเวลหกสิบสี่
ถ้าจะเกิดถ้าเกิดเจออุณหภูมิต่ำกว่าสิบก็ขอให้โชคดี
คืออุณหภูมิต่ำกว่าสิบนี่คือจะเจอผีแน่นอนใช่ไหม
ผีคืออยู่จะจะอยู่แถวนั้นเลยอันนี้คือเครื่อง motion sensor ไว้จับผีถ้ามีผีเดินผ่าน
โอ้
โอ้
มึงจะไหลอุปกรณ์เกินไปแล้วไปเกต
ทำไมอุณหภูมิมันลดลงเรื่อยๆเลยวะงงว่าไงวะ ไอ้พวกมึงอยู่ไหนอ่ะ
มีมึง มึงอยู่คนเดียวไม่มี
กูไม่อยากอยู่คนเดียวกูไม่อยากอยู่คนเดียว
ไม่มีใครไปกับมึงเลยว่ามีมึงโคตรกล้าหาญเลย
กูนึกว่ามึงอยู่ข้างหลังกู
เว้ย เฮ้ยประตูข้างบนเปิดว้าวมันอยู่ห้องนี้แน่เลยห้องน้ำห้องนี้แน่เลยประตูเพิ่งเปิดต่อหน้าต่อตาผมเลย
กูขอไปเช็คให้
เช็คเช็คเช็คให้หน่อย
เฮ้ยแปดหกเอ้ย
แน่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 อยู่ตรงนั้นแน่แน่
สัตว์
เช็คลายเช็คลายเอ้ยลายนิ้วมือถ่ายรูปถ่ายรูปลายนิ้วมือลายนิ้วมือ
ไหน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 
นี่นี่นี่ใครมีกล้องถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ย
ได้ถ่าย
กูถ่ายเองกู
ลายนิ้วมือ
รูปถ่ายรูป
ถ่ายเองกูถ่ายเองกูถ่ายเอง นี่ไง
เรียบร้อยเรียบร้อยกูถ่ายแล้ว
อ่ะมาปิดประตู มาปิดประตูต่อหน้าเลย
<laughs> ไม่อยากให้เข้าเออ
โอเค เนี่ยแล้วพี่ก็กดปุ่ม J แล้วไปหน้าหลังสุดเลยแล้วหลักฐานแรกของเราก็คือ fingerprint print
Fingerprint อ่าได้แล้วได้แล้วอันหนึ่งอ่ะ
แล้วเราแต่เราก็ต้องหาหลักฐานอีกสองอันให้ได้เพื่อยืนยันว่ามันผีประเภทไหนมันอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมพี่พี
แล้วตรงพี่อะสามเมื่อกี้ลงไปสาม
เฮ้ยเฮ้ย อี เอ็ม เอฟ สามว้าวมันอยู่แถวนี้แหละ
เออห้าองศาเจ็ดองศา
ห้า
เฮ้ยมันปิดประตูอีกแล้ว
อุ้ยมันอยู่มันอยู่ในห้องนี้แหละ
เฮ้ยไปเกตเข้าไปคุยกับมันดิ
ใช่ เฮ้ยแป๊บนึงผมเอาไม้
อยู่คนเดียวอ่ะ
ผมเอาไม้กางเขนกัน
เฮ้ยไล่ไล่มันออกมา
เอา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 ใครก็ได้หยิบไม้กางเขนไปโยนไว้ในห้องห้องน้ำคนนึง
ใครก็ได้เออให้เลเวลหนึ่งไปเออ
เออ
เออไม้ไม้กางเขนเหรอเอากูกูทิ้งกล้องก่อน
หยิบไม้ ใช่แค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 ่หยิบไปโยนไว้ในห้องน้ำก็พอ
โอเคโอเคบูมไปเลยบูม
โอเคได้แล้วได้แล้วมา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 เดี๋ยวกูจะโยนมันเข้าไปเปิดประตูนะ
เปิดประตู เดี๋ยวผมเปิดให้
เปิดประตู นี่ไง
นั่นแหละโยนเข้าไปเลย
มันจะโกรธไหม
เดี๋ยวเรารู้ใช่ไหมว่ามันอยู่ตรงนั้น
อ่า
นี่เลยเอาธูปไล่มันก่อนเลยภารกิจเสริม
โอ้โห โอ้โห
โอ้ต้องให้มันโกรธให้มันโกรธเลย
ได้เลยจุดใส่จมูกมันเลย
นี่จุด ลมควันมันเลย เรียบร้อย
เฮ้ยสี่องศาหนาวมาก
หนาวหนาวมากหนาวมาก
มันยังอยู่ในห้องนี้ไว้สามองศาอยู่เลย
เออ
ข้างข้างข้างในเลยไหมหรือหรือว่าข้างนอก
สี่ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงหน้าประตูเนี่ย
หน้าประตูอ่ะ
เอ้ยลองเอ้ยครับเข้ามาด้วยกันเลยถ้างั้นไป มาด้วยกันเลย
เนี่ยสี่องศาหกองศาห้าองศา
เออห้า
เนี่ยอยู่ในนี้แหละ
เฮ้ยหนึ่งในพวกนี้บอกว่ามึงดูดิดูรูปดิ
เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่ผมผมจะให้พี่เป็นคนคุยกับผีแต่พี่ต้องคุยคนเดียว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอา
ไม่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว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 พวกผมยืนอยู่หน้าห้องมีอะไรเดี๋ยวเปิดเข้ามาเลย
ต้องคุยต้องคุยต้องคุยพี่ต้องคุย
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
เออเออเออเอาเถอะพี่ขอร้อง
อ่าโอเคผมผมเปิดเครื่องแล้วพี่พี่พี่ต้องกด
สักครั้ง
B ใช้ในการพูดนะโอเคปิดต้องปิดไฟคุย
โอเค
ไม่เป็นไรผมอยู่หน้าห้องผมอยู่หน้าห้อง
เอาเลยพี่
คุยเลย
เอา
เอาเลย
มันตอบไหม
ฮัลโหล What's your name? เอากูไปเอากูไป เอากูไป มันลามไปหูกู ข้างหูเลยมันเออเออหูกูอะ
โอเค โอเคโอเคงั้นเราไปเช็คก่อนว่ามันมี Ghost Orb ไหมมันมีดวงวิญญาณไหมเรากลับไปที่รถกันเถอะ
โอ้สุดยอดเลย
มึงมึงได้ยินมันไหมเมื่อกี้
กูไม่ได้ยินมีมึงคนเดียวนั่นแหละไอ้สัส
มันคุยกับกูเลยคนเหี้ยเลย
เมื่อกี้มึงก็ได้ยินเรากูออกไปกูออกไป
มันมันเลอะใส่หัวหูกูสองข้างเลยเออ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 ใส่หูกู กูตกใจหมดเลย
ให้ดูค่าสติแต่ละคนเลย
เสียงเหมือนคนแก่เลยเมื่อกี้อาจจะเป็นผีคนแก่นะ
เฮ้ยแล้วเราจะดูกล้องยังไงวะ
กดกดเมาส์มันจะเลื่อนไปกล้องอื่นถ้าเกิดมีดวงขาวๆผ่านกล้องแสดงว่าใช่มันมีดวงวิญญาณหลักฐานที่สอง
น่าจะอยู่ในห้องนี้แหละนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อเสียงเสียงเมื่อกี้คือเสียงมันเดินผ่านเซ็นเซอร์ที่ผมวางเอาไว้เนี่ยมันเดินดิ
อ๋อ งั้นแสดงว่าต้องอยู่แถวๆนี้แหละมันต้องออกมาข้างนอกแล้ว
นี่ เอ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่มันมันอยู่มันอยู่ในห้องน้ำเลยเมื่อกี้สัญญาณมันสีมันเด้งสีเขียวตรงไหนเด้งสีเขียวไว้ตรงนั้นละ
เออได้สีเขียว
อ่าเป็นแท่งแดงๆสีเขียว
อ๋อนี่อ๋อนี่สีแดงคู่แล้วเนี่ยสี
ไหนวะ ไหนวะ
อ่า
แดงคู่แล้วเนี่ย
แดงคู่แล้วถ้าเกิดมันเขียวคือมันเดินผ่านถูกไหม
อ๋อ น่าจะห้านาทีแล้วว่าตอนเนี้ย
มันยังอยู่ในห้องน้ำอยู่ห้องน้ำสีเขียวห้านาทีเลยไปนานแล้วเนี่ยนาฬิกาเหลือศูนย์แล้วเว้ย
เฮ้ย มันเลยมานานแล้ว ตอนนี้มันเริ่มล่าแล้วถ้ามันอยากล่า
คุณคุณผิดคุณผิดขอโทษกูขอโทษ
กูเห็นนะจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อค่าสติเราเหลือศูนย์
มันจะล่าเราบ่อยมาก มันจะไล่หักคอคนบ่อยมากอุ๊มัน
อ๋อ
มันเหยียบเกลือ
โอ้เจ็บเกลือเลยเหรอ
ไอ้ผมไม่ได้เอานี่มาผมไม่ได้เอา
โอ้
ไม่กลัวเลยเหรอ
ผมไม่ได้เอาไฟฉาย ยู วี มา
เฮ้ยต้องกูต้องกู
ทำไมทำไม
ในในห้องในห้องน้ำมันกระพริบกระพริบเป็นเงาเลย
ไอพี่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 ถือไม้กางเขนมันไม่มีผลมันต้องวางทิ้งเอาไว้
ฮะ นี่ไงวางใส่เลยเออ
โอ้ห้าหก
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้ถังถังขยะกับพี่
สามโอ้
อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละ
อยู่นี่นี้เลยเนี่ย
นี่มันอยู่ในนี้แต่เรามองไม่ไม่เห็นเว้ย
แป๊บนึงผมย้ายกล้องก่อนเอ้ยเนี่ยมันเหยียบเกลือสองจุดแล้วเนี่ยดูเกลือมีรอยเท้าสองอันเลย
เหยียบตรงหน้าเลยเออ
เราต้องเรียกชื่อมันบ่อยๆแล้วต้องอยู่คนเดียวผมตอบเฉพาะคนเดียว เดี๋ยวผมคุยลองคุยกับมันดู
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเรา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 อยู่หน้าเราอยู่หน้าห้องพี่
ออกจากห้อง
ใช่กูรอ support รอ
โอเค
support รอ support
คริสโตเฟอร์ฮัลโหล Christopher, can you answer us? Hello. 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 เมื่อกี้ผีเมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่ข้างหลังผมเลยถ่ายรูปไม่ทัน
ใช่เหรอ
ใช่
ผู้โผล่ข้างหลังเลย
ผมอยู่ข้างหลังเลยถ่ายรูปไม่ทันเฮ้ยมันไม่ยอมมันมันไม่ยอมคุยกับผมอ่ะอาจจะเป็นพี่บูมนะมันอาจจะเป็นผีแบนชี่ก็ได้นะที่แบบว่าจะคุยเฉพาะคนใดคนเดียวเท่านั้นอ่ะ
ใช่นะกังฟู อาจจะเป็นพี่อีกรอบนึงนะ
พี่พี่เอาจัดจับเลย
เออรอบนี้รอบนี้มันคุยกับแน่พี่
เฮ้ยมึงอย่าปิดประตูอย่าปิดไฟเฮ้ย
มัน มันมันจะปิดประตูปิดไฟไหมครับมันไม่
มันมันไม่ปิดประตูปิดไฟ
ไม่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 
คุยดิ
พี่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 เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู
เปิดไฟไว้ได้ไหม
เข้าไปเข้าไปพี่พี่
เชื่อมึงกูก็ตายดิ
ไม่ตายดีกว่าเบเกตตายเหี้ยเดี๋ยวเราเสียของหมดไอ้สัส
Hello, can you talk to us?
เปิดไฟได้ไหมปิดไฟก็ได้แต่เปิดประตูไว้ได้ไหมเปิดประตูไว้ก็ลอง
Hello. อ่ะเปิดประตูได้อ่าเปิดประตูเปิดประตูอ่า
เปิด เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้
อ่ะ
แต่พี่พี่
อ่ะพี่เข้าไปเอาพี่เข้าไป
พี่พี่ลองเข้าไปคุยอ่ะเข้าไปคุย
เข้าไปเข้าไป
เฮ้ย มึงไปรอตรงบันไดไปรอตรงบันไดอย่าปิดประตู
โอเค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 
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอโอเคเดี๋ยวรอ
อ่าอ่าอ่า
ฮัลโหลกิตโตเฟอร์ฮัลโหล ฮัลโหล
เรียกเรียกชื่อเต็มมันดิ
ไอ้เชี่ยเสียงอะไร ฮัลโหล
อาจจะเป็นพี่บูมจริงๆก็ได้นะ
ไปไปดิไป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 อยู่หน้าบันไดดิไปอยู่หน้าบันไดกัน
โอเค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 
ไปไปไป
คริสโตเฟอร์ฮัลโหลคริสโตเฟอร์คริสโตเฟอร์ฮัลโหล ไม่ออกอ่ะทำไมวะ
เออ มันไม่ออกมันไม่ยอมออก
ทำไมมันทำไมมันไม่ออกอะต้องอ่ะเราเราจะต้องด่ามันแล้วนะคริสโตเฟอร์ฮัลโหลคริสโตเฟอร์
ทำไมมัน
เฮ้ยมันบอกว่าคิว
คิว what
มันบอกว่าคิวเนี่ยพี่พี่มาฟังมันดิมันบอกว่าคิวเมื่อกี้มันบอกว่าคิว บอกมันจะฆ่า
มันไม่คุยกับกูเลยอะเงียบอะไม่มีอะไรเลยแต่อุณหภูมิสามนะเมื่อกี้
โอเคงั้นเราได้หลักฐานที่สองแล้วกดปุ่ม J ขึ้นมาเหมือนเดิมหลักฐานที่สองเป็น Spirit Box มันคือกล่องวิญญาณเอาไว้พูดคุยกับผีไปแล้วก็หาแค่อย่างสุดท้ายถ้าอุณหภูมิติดลบหรือว่า อี เอ็ม เอฟ ขึ้นห้าหรือว่าเราเจอ Ghost Orb เราก็จะสำเร็จหรือว่าถ้าเกิดมันวาดรูปให้เราให้พี่บุ๋มพี่บุ๋มลองลองมาคุยกับมันเลย เดี๋ยวผมออก
ห้าเนี่ย
ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราออกพี่บุ๋มลองคุยดู
ห้า อุณหภูมิสี่แล้ว
บุ๋มลองคุยดู
คริสโตเฟอร์ฮัลโหล ไฮคริสโตเฟอร์ เปิดประตูดิเฮียรอเฮียอะไรอะไรไอ้ไอ้ไอ้เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู ไอ้สัตว์
กูไม่ได้ปิดมันปิดประตูใส่มึง
ผีผีปิดไม่กี่ผีปิด
ผีปิดผีปิดเมื่อกี้
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันทำน้ำถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปน้ำสกปรกมันทำน้ำสกปรก
ถ่ายที่ถ่ายเออ
นี่ไงหาแล้วหาแล้วหาแล้ว
โอเค เฮ้ยหนังสือหนังสือได้ไง
เฮ้ย สัญญาณสัญญาณสัญญาณขึ้นสามนี่แต่ยังไม่ใช่ห้าโอเคงั้นเราไป
เออไม่ยอมออกมาด้วย
เราไปเช็คกล้องอีกรอบนึงดีไหมเผื่อเจอวิญญาณ
เออลองดูในกล้องดีกว่าปะ
โอเค อุ้ยปิดประตูไล่กูด้วยเหรอ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรกลิ้งข้างบน
มันมันได้โยนของใส่เราเลยตอนนี้สามารถเป็นอะไรได้บ้างเนี่ยถ้าเกิดพี่กด J แล้วไปที่ Ghost Type แล้วกดเลือกเลื่อนๆไปมันจะสามารถบอกได้ว่าตอนนี้เป็นอะไรได้บ้างเป็น Spirit เป็น Wraith แล้วก็เป็น Poltergeist สองสามตัว Poltergeist เป็นผีชอบโยนข้าวของ Spirit เป็นผีธรรมดา Wraith เป็นผีตัวเดียวที่สามารถเดินทะลุกำแพงได้
เอ้ยมันโยนข้าวของใส่มึงกับบูมเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะมีดวงวิญญาณ
เฮ้ยวิญญาณดวงวิญญาณดวงวิญญาณ
ไหน
โอเคหลักฐานสุดท้ายเป็น Spirit Orb หลักฐานที่สาม Ghost Orb มันคือ Poltergeist มันคือตัวที่ชอบโยนของ
โปรตุเกสอ๋อ
ใช่
โมชนะแล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วตอนนี้เราเรายังเหลือภารกิจเสริมให้ถ่ายรูปผีอยู่มีใครอยากลองไปถ่ายมันไหม
ก็ก็ต้องถ่ายนะเรายังไม่เจอมันเป็นตัวเลย
ใช่เรายังไม่เจอมันไม่ยอมออกมา
ใช่
กิตเฟอร์ฮัลโหล
ด่ามันด่ามันด่าด้วยภาษาอังกฤษเลย
ฮัลโหลไฟมีฮัลโหล
ถ่ายเลย
จอยเซลนูบ ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> ทำไมเสียงทำไมเสียงพี่เบาลง <laughs> อาจจะไม่ถูกชะตากับพี่พีก็ได้นะ
ใช่อืม
อาจจะถูกชะตากับมึงนะเพราะมันเพราะมันตะโกนใส่มึงบ่อยมากเลยเว้ย
เอาล่ะ
เอออาจจะต้องลองนะ
ผมลองดูก็ได้
กูยังไม่เคยโดนอะไรเลยกับมันเลยอ่ะ
ไอพี่
กูมีแต่เสียงฮือฮือฮืออะไรอ่ะ
คริสโตเฟอร์ฮัลโหล you here คริสโตเฟอร์ show yourself เฮ้ยมันโยนของใส่ผมอีกแล้ว
เออนั่นน่ะมันเป็น
อ้าวกูไม่เห็นเคยโดนเลย
มันเป็นโลกของมึงเว้ย
เฮ้ย มันจะฆ่าคนเยอะๆเหรอ
ของหายนะ
ไอ้สองพันห้าร้อยดอลลาร์นะคริสโตเฟอร์ kill me hello come and kill me come out show yourself คริสโตเฟอร์ you here hello คริสโตเฟอร์ fuck you เอ้ยอาจจะไม่ใช่ผมนะพี่ปูมลองดู
ลองเดินเข้าไปตรงอ่างอ่ะบูมาเลย
ไปเลยพี่บูมเข้าไปเลย
ตรงอ่างอ่ะ
คริสโตเฟอร์ you wanna fight me Come on
พี่พี่พี่ลองเดินไปที่อ่างแล้วพูดดูลองลองไปมุมมุมอ่างเลยมุมที่มันอยู่เลย
คริสโตเฟอร์คริสโตเฟอร์ฮัลโหลคริสโตเฟอร์คริสโตเฟอร์ฮัลโหลคริสโตเฟอร์คริสโตเฟอร์คริสโตเฟอร์นี่ไงถ่ายรูปเลยไม่เจอใครเลยฮัลโหลคริสโตเฟอร์ฮัลโหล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 คริสโตเฟอร์
ให้มันแห่ใส่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
มันแห่ใส่ผมอีกแล้วมันชอบแห่ใส่ผมให้มันอาจจะไม่อาจมันอาจจะไม่สนใจเราอีกต่อไปแล้วก็ได้นะ
ผี ผีผีบั๊กก็บอก
คริสโตเฟอร์ฮัลโหล bro ออกมา
พี่มึงดูรูปที่กูถ่ายนี่เพื่อน
อะไรวะ กัดฟันได้ไม่ได้อะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย พี่พี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูจะไปดูดูดูกล้องในรถด้วย
โอเค
bro เออพี่พี่พี่ลองดูกล้องในรถที่ที่เอาเอาแบบเอาเป็นกล้องห้องน้ำนะหรือหรือหรือไม่ก็กล้องบนหัวผมก็ได้
โอ้ยโอ้ยหลอดแม่งขึ้นเจ็ดหลอดเลยอะ
จี
เฮ้ยถ้าถ้าเกิดขึ้นสิบบอกไว้นะขึ้นสิบคือโอกาสล่าสูงมากมันจะหักคอผมแน่ถ้าขึ้นสิบนะ
กูอยู่ตรงห้องห้องมึงเลยอะเอ้ยมึงมึงมึงลองย่วมไปเรื่อยๆดิ
คริสโตเฟอร์ฮัลโหลคริสโตเฟอร์คริสโตเฟอร์ฮัลโหล เฮ้ยมันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้ว
เฮ้ยเก้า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 เร็วเก้าเร็ว
ออกมา
มันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้วผมถ่ายรูปมันได้แล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
โอเคโอเค
อ๋อ
ผมถ่ายรูปมันได้แล้วทั้งตัวเลยเป็นตัวเลยเป็นผีคนแก่
ใจละกังฟู
โอ้มีคนแก่ยังว่าขี้อาย
เป็นผีคนแก่ถือขวาน
โอ้
โอ้ถือขวานด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมเอารูปไปให้ดูเนี่ยอยู่ที่กล้องผมนะ
โอเคไหนไหนมาดูดิมาดูดิมาดูดิ
จี้
เฮ้ยมึงรู้รู้สิบเลยสิบถ้ามึงยังอยู่ต่อมันฆ่ามึงแน่เว้ย
ถือขวานด้วย
โอ้พี่ดูนี่
ไหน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 ให้พี่ดูดิไหนหัน
อ่ะพี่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 ลองเอาไปถือแล้วก็ได้เป็นตัวเลย
ไหนเอามาดูดิ เชี่ย กูมันฆ่ามึงแน่เฮ้ยสภาพอย่างเงี้ย
อุ้ยมันฆ่าแน่มันฆ่ามึงแน่เฮ้ย
<laughs> มัน มันถือมาเตรียมสับคอแล้วมันก็เดินมาเลย
เฮ้ย
<laughs>
นี่สัตว์กังฟู
ดีนะมันปาขวานใส่มึง
โอเค
อ่ะ
อ่ะมันปาของใส่มึงอ่ะ
เอาโอเคเรียบร้อยได้เวลาแล้วกลับดีกว่า
โอเคกลับบ้านได้เลยกดกลับบ้านได้ตังค์แล้ว
ไม่ไง
โอเค
บายบาย
เมื่อกี้พี่บูมหน้าอยู่ในห้องมากเลย
ใช่เลย
มันมันถือขวานเดินไปแบบนิ่งๆเลย
ขี้อายเออ โอ้
โอ้
โอ้โอ้ได้หก
หกสิบบาท
โอ
สิบโอ้น่ากลัวดีนะ
้ โอ้เลเวลสองแล้วเลเวลสองแล้ว
น่ากลัวมากเลยโอ้นี่มาดูรูปมันดิ จีเลยโอ้
เออมันฆ่ามึงแน่ไม่ไปเกตดูดิ
เออ
ว่าทำไมของพี่เป็นรูปนั้นนะ
เออไม่ไม่เคยเห็นชัดขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ย
เฮ้ยมันดีกว่าบานประตูใน part แรกมันไหนๆเลยเว้ยสุดยอดจริงๆเลยโอเคพี่ซิดเบรกกี้ก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับเกม Phasmophobia part ที่สามโอ้โห part นี้นี่รู้สึกเป็นการเป็นงานมากเลยนะรู้สึกว่าจะเป็นแบบสุดสุดยอดมือมือหาผีเลยคิดว่าไงวะฮะเฮ้ยต้องขอขอบคุณเบรกเกตนะที่ไปเล่นจนเลเวลหกสิบสองไม่ใช่นั้นแล้วก็นะกูบอกเลยน่าจะโดนผีตัวนี้ไล่จามหัวที่ตัวที่ตัวเลยนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็
เออ
ยอด
ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามบ่าวบูมพิซินแล้วก็เบเกตก็ต้องขอขอบคุณขอบใจกับแต่ thank you นะจุดๆนี้นะสำหรับใครที่อยากจะให้เราเล่นเกมนี้ต่อเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เยอะๆนะและถ้าใครมีเทคนิคก็สามารถพิมพ์กันมาได้เลยนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
ว่าจ้า
บ๊ายบายครับ